น้ำยาขนมบุญกฐิน
นะขาเป็นหยัง
ตกตกพักเฮียนจ้ะ
ตกพักเฮียน
ตรงเนี้ยกระดูกนิ้วก้อยมันหัก
จับข้างคนเลยได้ มันกระสอบลงไปจับคนพุ่นมันไปพุ่นมันจับคุณจับคุณนะ จับคุณไปจับคุณ ไอ้หม้ออาเลย ไอ้ลูกกระดูกไป ดึงเข้าไปดึงเข้าไปลูก ดึง เข้าไปลูก เรื่องไว้หันละไว้หันละเดี๋ยว ไปตกอีหยังก่อน
ตก นิ้วเฮียน
โอ้ย
ลงลงมันนิ้วก้อยมันเลยหา
นิ้วก้อยนี่หยัง
ตรงกระดูกอันว่ามันตรงนี้ได้มันเป็นระช่วงกลางนะ
แต่มันอ้วนหลายบ่กำลังสบายกันไป
อืม
ยอดถั่วมีแต่ยอดใหญ่ๆหน่วยมันก็สิใหญ่ดีวะ ถั่วปีพี่น้องเอ้ยบักถั่วปีถั่วปีถั่วปีแล้วนี่ยอดบักถั่วปีเดี๋ยวก็ได้ตำหน่วยมันแล้ว ไปคู่สา เกี่ยปลาเอาอาหารปลาให้ปลากินมื้อนี้ น้ำร้ายแล้วใกล้สิเต็มสาแล้ว ยอดทั่วปีปลูกทั่วปีไว้ต่ำ แต่ยอดนี่ไง ท่านเป็นหน่วยพอละเกี่ยวเข่าพอละจังสิเป็นหน่วย ทั่วปี พาไปเบิ่งเป็ดเบิ่งไก่เกี่ยปลาแล้วก็สิไปเกี่ยเป็ดเกี่ยไก่บัดนี้ ตอกผักแหน่ น้ำกำลังจะใส เกี่ยปลาแล้วสิไปเกี่ยไก่บัดเกี่ยเป็ดต่อ เดี๋ยวพาไปเบิ่งเป็ดเบิ่งไก่
ว่าทรมานสัตว์อีก
ว้ายว้ายว้าย
รู้ว่าเสียวตัวเถอะ
แล้วโตนั่นน่ะ
ว้ายว้ายเอาดิตัวเฮิร์น
ห่วย
มันก็ตัวเถิดก็บอกตัวเนี้ย
ตัวนี้ละ กัดหมู
ถ้าจะแจ้ง
เฮ้ยขาหมู
ตัวใหญ่ป่านน่ะ ใหญ่สิกินหมดตัวใหญ่โพดว่าอยากได้ตัว
นี่กินกินรุ่นทั่ว
ไว้แต่ขาตัวเถิดตัวใหญ่โพด ถ้าตัวแม่น่ะพอดีนะแม่นั่นว่าเขาแม่มันแซ่บแม่ก่อนมาแบบปลาเป็ดเถิดตัวใหญ่โพด
เป็ดแมวไว้ให้เด้อ
เอาตัวแม่เอาเป็ดแม่เอาเป็ดแม่
เกี่ยวเขาเอ้ย สีเขา ไว้ให้จักสองตัวนะ
เออเออไว้ตักไม้ตัวนี้ง่ายหน่อย
บ่บนที่ช่วงพุ่นสีเขาสีหยังก่อนตัวนี้มาเอา
พ่อกินมันคนนุ่มพ่อกินเท่าใดเอาตัวแม่พ่อกินเดียวมันตัวใหญ่คักแน่เนาะน่ะตัวบักใหญ่ ไม่ได้กินหมด
โอเคอันตัวเล็กหน่อยกิน
บ่ว่า สามสี่โลคุณสิ
อืม
บ่ขาดสี่โลละเป็ด
เอาเป็ดแม่พ่อดีๆนั่นน่ะ
มื้ออื่นก็สิไปอันนั้น
จ้าพี่น้องมื้อนี้อ่ะมี เมนู ลาบเป็ดอ่ำเป็ดกินเด้อพี่น้องมื้อนี้ มีกุก สั่งมาจากไก่อยู่ อ่ำเป็ดแซ่บๆน้ำกันกำลังสีโลกขน ได้ เป็นตะกินอยู่พี่น้องขนหน่อยบ่มีเลยเบิ่งแหน่เป็นตะกินเลี้ยงหุ้ยอยู่โลกออกแล้วบุ้ย มาได้การอยู่
เกลี้ยงสะอาดดี
เกลี้ยงสะอาดดีเลยลกรอบเดียวผ่านเลย งามเนาะ แต่ถ้าลังเทียเป็ดไก่นี่เป็ดนี่เป็ดนี่มันเสียน มันสิบ่เกียงปานนี้เด้ถ้าเฮาลกนี่อืมมันสิมีขนมันสิบ่น่ากินอันนี้แม่งเนี่ย
หน้าฝนสิบ่น่ากินปานใดนะ ตามหลักมัน ถือว่า
เหียงอุ้ยอยู่โลกออกแล้วแม่
ถือว่างามเด้อเนี่ย ใช้ได้เด้
กินอ้ำเป็ดอ้ำเป็ดมื้อนี้อ้ำเป็ดแรกนี่กินอ้ำเป็ดกันพี่น้อง ซุ่มกัน บุญเขาประดับดิน ซุ่มพี่น้องพี่น้องซุ่ม กินเป็นบุญเขาประดับดินคาเป็ด มันขามื้ออื่นมันสิเป็นวันศีลแล้วบ่เฮ็ดมื้ออื่นเฮ็ดเฮ็ดมื้อก่อนนี่ล่ะบ่ได้ใส่จังหัน ไปวัด สิได้บุญบ่ได้ก็ได้ เฮ็ดไปแล้วเฮาได้บุญก็เอาบ่ได้ก็ บ่เอาตัวเนาะ
คือเขาละ
งามปานพุ่นน่ะคุณลุนอยู่พุ่นน่ะ เอาได้ก็เอาบ่ได้ก็เอาเก้าละบุญเฮ็ดไปละ
เออใจความ
อืมอยู่ที่ใจประสงค์
ประสงค์บ่แห้งแล้วเนาะเฮาเว้าเนาะ
ใจประสงค์อีหยังกับเพิ่นว่า
ได้เฮ็ดบุญมันก็บ่มีนั่นเฮาบ่มี
พุ่นน่ะ
กับบ่มียาเฮาก็ต้องหา
เบ้ ยงามงามงามแต่เป็นแม่อ่อนซ่อนติด
ต้องอยู่ทางที่ต้องเลี้ยงไว้ให้ถือไฟ
ไปร่นนี่แห่งสีเหลืองงามเด้นี่เนาะมันเด้นี่เป็ดนานปกติแล้วหน้าฝนมันสิบ่ ได้กินปานนี้นะ
อืม
นะ อ้าวขึ้นร่นมาเฮาบัดนี้ร้อนแล้วขึ้นร่นขึ้นเรื่องแล้วนี่ อ้าวเดี๋ยวค่อยเบิ่งอีก
ที่คนเพราะคนว่ามันตายตามรักมัน กับ
มามันเหลืองคักบ่
อืม
ตามตามสร้าง
แล้วอะไรก็
กุ๊ก
คนบัวน้อยก็นั่น
เอาเอาบีมันอันท่าบัวโอ้หัวท่าบี <laughs> บีท่าบัวหัวท่าบี
ร่วมเกียงๆให้จังน้อยก็ล้างออกก็โอเคแล้วนะมีใบตะไคร้บ่นี่
นี่เนี่ย
อ่าถูถูจังน้อยก็โอเคเลย
มาซื้อตะไคร้ คน
ถูกินขิวออกจังน้อย
สั่งมาจากประเทศเยอรมันเยอรมันเยอรมันนี่ละ กุกมาจากเยอรมัน โอ้ใช่เป็ดแม่เลี้ยงโอ้ยมันจดจดอยู่เนี่ยเป็ดย่ามฝนยังไงมันเป็นแต่กินให้แต่กินหัวอาหารเป็ดกินหัวอาหารเป็นสิล่ะ
เป็ดสมบูรณ์ เออเป็ดสมบูรณ์
เพิ่นเพิ่นเพิ่นเลี้ยงหัว เอาเอาหลังมันพุ่นอันนี้เลี้ยงอยู่ในเปียงนี่แม่มึงนี่แม่ มันเลี้ยงเลี้ยงในเปียงอยากได้เลี้ยงเลี้ยงจัง
มันรุ่นเหลียงดิมันเหลียงเหลียงอยู่แล้วดิ
ที่หัวมันเลย ที่หัวมันเลย
ว่ามันสิตัดจี้เนาะ
อันหมองข้อมันไหม มันข้อมันไหมเออ
นั่นแหละมันก็สินั่นเนาะ
คัน โอ้ยแต่แสบพี่น้องเอ้ยมามามาพี่น้องป้องไป แน่นี่จวดทำกัน จวดจัด
เออ
เออ
โหนอนเกียงเกียงกันหน่อยมัน ล้างออก เดี๋ยวหุย อ่า
อ่าพ่อ
สิเปีย
จุ๊บ
เอาฟักตะโค้งมา ฟักตะโค้ง
ดูข้อเขาทุบทุบทุบเอาสากกระเบียทุบมุนๆแล้วเขาฟักลาบแสบกระดูกข้อ
ว่าสันได้ไหม นี่ใส่นั่นตัว
เอาเอาปอดออกปอดออกไม่ต้องกินปอดเสื้อโรค เสื้อโรคเสื้อโรคปอดมันอยู่กับเสื้ออันเสื้ออันเสื้อโรคมันอยู่กับปอดมันต่อ นี่ดี
ชักแล้วบางคนว่าแสบปอด
ไม่บ่ซีเรียส
ออกมาเห็นที่แม่ไทยอ่ะที่แม่ตานี่นี่ละพี่ก็กินแม่นี่ละนี่ ก็ตาก็ได้กินเอา
เอาให้ตาหน้าก็ได้ตาหน้าตากิน
เอาไม่ตาหน้าพี่แม่
จะที่พอผ้ารถ พอผ้ารถเมียบ้าน
อ้ำเป็ด
เมียบ้านก็ได้
นี่บุญบุญเขาประดับดิน
หุ่นที่สวน
หอมไส้แล้วน่ะนะ
เสียใช่แล้ว
ไหนดีเนี่ยมีใบบักคูดใบบักมี่
ทอดมีหรอกมี
เศร้าคมเห็นจากแบบอ่อนจังมาเด้อ
มันเผ็ดเอาพริกป่นไปอีกติ๊กเอาพริกป่นไปอีกติ๊ก
ว่าแต่ว่าแต่ว่า
ถ้าถ้าเทียบผู้บ่มักกินเผ็ด
มันมันคนละสูตรกันพอผู้ชายไม่กินรสจัดผู้หญิงไม่กินรสอ่อน
พอดีว่าเข้มจางพอปะ เข้มจาง พอดีแล้ว
ใส่ได้เลย
ใส่ได้เลยก็ไปตัวไป
ใส่ได้
จวดจาดตัวเข้าบัดนี้ไป
ผมไหมผมกับพัดลม
เมียง
เอาปะ
ขายทั้งลูก
บอกมาจากหนูอื้อหนูซื้อ
โอ้
แล้วแล้ว
มันไปสูตรได้อีกนี่
พัดลมพัดถัง
เดินมาใช่เดินมาใช่
เอาซิ
เอาตาถวยไป
ร้านเขาต้อง
ตาเอาตาถวยไปเอาถวยเอาถวยตาถวยไปไป
เอาซิมซิม
ซิมกันหน่อยมันพอดี
มันขาดรสชาติอะไรอีหนูบาเลย
หนูอยากใส่พริกอีกแต่ว่าแซ่บอุ่นอันนี้
เอาใส่พริกเจ้า
เผ็ดแห้งนี่ล่ะ
บอล
ฉันอยากใส่พริก
มันอยากมันอยากกินเผ็ด
แต่ว่าแซ่บ
จังว่าอะไรอยากให้มันอาหารพวกนี้มันต้องรสจัดจังหน่อยดิ จืดว่าอะไรดิ
อันนี้ให้ตัวนี้หน่อย
เออ
ให้น้องยิ้มบ่
เอออันนี้ของน้องติดตักไว้
ของน้องคิมมานั่นนี่ลาอีหลาจะกิน ของหลาน
กว่ามาใส่พริกป่นออกไปใส่อีก
อันนี้แม่ขวา
รสจัดจัดจังหน่อยมา
บ่ใส่สีแดงบ่ได้ใส่สีแดงแสบดากนี่มันเสียมันเผ็ด
บุญ
แต่สมีกับเผ็ดมา
บุญนั้นบุญเนี่ยกับบุญเขาพระดับดิน
เออเขาพระดับดินนั่นละ
พี่น้องตุ่มส้มตุ่มห้อมกันพี่น้อง ลูกหลานมาจากกรุงเทพ ว่าผู้สิมากินอ้ำเป็ดอยาก ผู้อยากกินอ้ำเป็ดนะหลานสาวอยากกินอ้ำเป็ด มาได้หมอต้มเป็ด
อร่อยจัง
อ้ำเป็ดดาบเป็ด บุญเขาประดับดิน
ถ้าคุณตายก่อนเนี่ยนะ ฉันก็ไม่รู้จะอยู่กับใคร แต่สุดท้ายกลายเป็นว่าภรรยาก็เสียชีวิต
ชีวิตบ้านนอกเรา
จังได้ขางสุดตัวไป
ดูบอกว่า ไม่ได้ขายแล้ว ถ้าจะตอนลบฝนลด
แล้วจะส่งไปส่งไปว่าเอามาส่งไปเอาเอาโทรศัพท์มาให้ไม่ใช่กล้องอันวิดีโอที่อันนั้น